ข่าวด่วนทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับแบรนด์เสื้อผ้าของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เขาหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการอัปเดต story ครับทุกคนเป็นเสื้อโปโลสวยงามแบบนี้เลย น่าจะเป็นรุ่นคายอ้อและน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดครับทุกคน เพราะว่าในช่วงนี้กระแสคายอ้อเนี่ยมาแรงเหลือเกินนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนใครที่สะสมเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้าง ใครที่มีทุกรุ่นบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เสื้อรุ่นนี้ครับทุกคนน่าจะเป็นการออกแบบมาพิเศษเฉพาะซีซั่นนี้นะครับซีซั่นที่รัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยผลิตออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยก็ขายดีทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะครับปีใหม่คริสต์มาสสงกรานต์ครับทุกคนขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขอแค่เป็นสินค้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะอุดหนุนนั่นเองครับ วันนี้มีคนชอบเหมือนอุ้มอิ้มไหมรอสั่งแล้วก็รอออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้มีการอัปเดต story เท่านั้นครับทุกคนทางทีมงานหลังบ้าน น้องเต้ยอะไรยังไงครับน้องเต้ยมีการอัพ story แต่ไม่ได้มีการโพสต์อย่างเป็นทางการนะครับ หรือโยนหินถามทางหรือเปล่า หรือว่าจะมีจริง ๆ ก็ต้องมารอติดตามกัน แต่คาดว่าน่าจะมีผลิตออกมาจริงๆแหละครับทุกคนเพราะว่าเขามีการออกแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสีสวยมาก เป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ด้านล่าง ก็จะเป็นรูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายรูปแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เป็นอีกคนหนึ่งครับทุกคนที่เวลามีสินค้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะอุดหนุนในทุกๆ ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อฤดูหนาว เสื้อสงกรานต์นะครับเสื้อปีใหม่ต่างๆ มีครบจริงๆครับทุกคนก็เพิ่งมีโอกาสครับไปนั่งขายเสื้อจากแบรนด์รัตนาภรณ์แบรนด์มาครับทุกคนวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับงานของมาดามรำไพครับทุกคนไปนั่งช่วยพี่แองจี้เนี่ยขายเสื้อ ปรากฏว่า FC แฟนคลับที่เดินเข้ามาในงานนะครับคือไม่มีใครที่จะไม่แวะซื้อเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับอย่างที่บอกว่าพ่อๆแม่ๆบางท่านเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสั่งออนไลน์เนาะคืออยากจะไปเจอน้องตัวจริง แล้วก็อยากจะให้น้องเนี่ยเซ็นเสื้อให้ด้วยนั่นเองครับก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนั่งขายเสื้อในงานครับทุกคนก็ขายดิบขายดีนะครับแฟนๆเนี่ยก็ให้น้องเซ็นลายเซ็นไปให้พร้อมเลยนั่นเองนะครับสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีสิ่งนี้แหละนะทุกคนด้วยที่ตอบแทน FC แฟนคลับนอกจากเสียงเพลงที่น้องร้องกล่อมเพราะๆด้านหน้าเวทีแล้วนะครับขอชื่นชมเลยนะสำหรับทีมงานแอดมินหรือว่าทีมงานหลังบ้านต่างๆ ของรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับเหมือนกับพัฒนามาเรื่อยๆนะต้องบอกแบบนี้อุ้มอิมเองครับทุกคนก็มีโอกาสติดตามตั้งแต่คอลเลกชันแรกๆเลยก็เป็นเสื้อที่แบบว่าคล้ายๆเสื้อกีฬาครับแต่ทีนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของผ้า ในเรื่องของการสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยมาเรื่อยๆนะทุกคนก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนอุ้มอิมเองก็มีโอกาสที่ได้สั่งเสื้อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแทบจะทุกๆรุ่นเลยทีเดียวครับนอกจากบางรุ่นที่เราสั่งไม่ทันจริงๆนะทุกคนอย่างที่บอกว่าเปิดออกมาแป๊บเดียวเนี่ยก็ปิดรับออเดอร์แล้วสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์ครับทุกคนขายดิบขายดี FC แฟนคลับเนี่ยก็แห่จองนะครับแต่รุ่นนี้สวยมากๆครับแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยสำหรับเสื้ออุ๋งอิ๋งคายอ้อนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าเสื้อคายอ้อของทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อยากจะได้ทั้งคายอ้อด้วยและรูปลูกสาวที่อยู่ด้านล่างสวยๆแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลือกสรรกันได้เลยครับทุกคนใครอยากจะได้เสื้อที่องค์กรทำเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งอิมเองมีทั้ง2รุ่นด้วยกันกับเสื้อคายอ้อก็สวยเช่นเดียวกันนะครับและเสื้อรุ่นนี้ของรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยคาดว่าถ้าผลิตออกมาจริงๆนะคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนแค่อัพ story เท่านั้นแต่การอัพ story เนี่ย ก็น่าจะเป็นทางการแล้วไหมทุกคนเพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่อัพเนาะเพราะว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรอแล้วก็เวลาที่มีสินค้าอะไรต่างๆออกมาเกี่ยวกับน้องเนี่ยทุกคนก็จะฮือฮากันมากเลยไม่ว่าจะเป็นแก้วหรือว่าเสื้ออะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ขายดีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับวันนี้ทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนาะเอามาอัปเดตให้กับแฟนๆความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าก็ต้องดูกันดีๆด้วยสำหรับแฟนเพจรัตนาภรณ์แบรนด์ของดีสินค้าขายดีต่างๆก็จะมีของก๊อปปี้เป็นธรรมดานะฮะต้องบอกว่าก็มีแฟนเพจก็เพจปลอมต่างๆที่ได้มีการทำขึ้นมาแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยในเรื่องของเพจปลอมนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะโอนเงินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ของนั่นเองครับแต่ในส่วนของเพจรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่ จัดจำหน่ายเนาะจัดจำหน่ายแล้วแบบว่ามีผู้ติดตามเนี่ยหลายหมื่นคนก็ต้องดูที่ผู้ติดตามด้วยแล้วก็ดูความเคลื่อนไหว feedback คอมเมนต์ต่างๆดีๆด้วยครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองนะครับดูกันดีๆด้วยและที่สำคัญถ้าใครอยากจะมั่นใจไปซื้อหน้างานกันได้นะทุกคนเพราะว่าแต่ละงานเนี่ยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแสดงน้องก็จะติดไม้ติดมือครับไปนั่งขายอยู่ที่หน้างานอยู่แล้วครับทุกคนแล้วก็มิ่งข่าวกระแสเนี่ยโอ้โหเราอึ้งเหมือนกันครับทุกคนกับกระแสของน้องที่แบบไปนั่งขายแล้วแบบแฟนคลับแบบ โอ้โหทุกคนต่อคิวรอซื้อนะครับทุกคนบางทีแบบบางคนคือสั่งออนไลน์ไม่เป็นพ่อแม่ FC แฟนคลับบางท่านคือไม่ถนัด ในเรื่องของการสั่งออนไลน์หรือว่ากรอกที่อยู่อะไรต่างๆแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วครับทุกคนเนาะเวลาที่น้องไปขายหน้างานเนี่ยโอ้โหขายดีครับขายดีมากไม่ต้องห่วงเลยครับทุกคนขายดีทุกรุ่นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณเนาะเพจรัตนาภรณ์แบรนด์แล้วก็ขอบคุณแอดมินรัตนาภรณ์แบรนด์ที่ผลิตเสื้อดีๆแบบนี้ให้กับแฟนๆครับทุกคนได้สวมใส่กันอย่างที่บอกว่าใส่ได้ทุกสถานการณ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นใส่ทำงานใส่เล่นใส่เที่ยวต่างๆครับเนาะแล้วก็เทศกาลแต่ละเทศกาลที่ผลิตออกมาเนี่ยก็สวยๆทั้งนั้นเลยอย่างเช่นสงกรานต์ฤดูหนาวชอบเสื้อกันหนาวมากๆทุกคนเนี่ยหนาวนี้อันนี้มันร้อนอยู่เนาะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนี่แหละให้ผลิตออกมาอีกผ้าดีมากชื่นชมนะครับผ้าดีมากแล้วก็สกรีนรูปอุ๋งอิ๋งเป็นรูปการ์ตูนในตอนนั้นวิมได้ซื้อก็2ตัวทั้งสีดำสีขาวผ้าดีมากครับทุกคนแล้วก็ซักเท่าไรไม่หดนะครับซักเท่าไรก็สกรีนไม่ออกจริงๆซึ่งวิมเป็นโรคจิตชอบซักผ้าซักบ่อยมากๆแต่ว่าผ้าไม่ซีดสีไม่ซีดสกรีนแน่นนะครับทุกคนชื่นชมจริงๆก็ขอให้ ผลิตสิ่งดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับวันนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับ feedback ทุกๆคนเลยที่ได้มีการส่งมาให้นิ่มข่าวกระแสได้รับชมกันได้รับทราบกันนะว่าตอนนี้รัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยเตรียมคลอดเสื้อคายอ้อนะครับทุกคนซึ่งเสื้อคายอ้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อรุ่นพิเศษเนาะแล้วก็ผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมันจะเป็นเพชรชาวดิน แล้วก็การแสดงภาพยนตร์คายอ้อก็ใกล้แล้วจ่อลงจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 17 กรกฎาคม ก็ฝาก FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันครับเชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นศิลปินดาราเต็มตัวแล้วนี่ยินดีแล้วก็ชื่นชมในความสามารถของน้องมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยชอบกันไหมครับสำหรับเสื้อรุ่นนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจรัตนาภรณ์แบรนด์สินค้าที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไปกดติดตามเพจจริงกันไว้นะครับ